ส่งงานอีกหนึ่งลำครับสำหรับ All New d-max นะฮะ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกตัวท็อปน้องใหม่ฮะ ปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ภายใต้แบรนด์ Finnix นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกน้องใหม่ฮะ ตัวนี้ทดสอบแล้วนะฮะ ทั้งกันความร้อนสูงนะฮะ ป้องกันมะเร็งผิวหนังในส่วนของ ยู วี นะครับ ทำได้ดีเลยนะครับ มาดูฮะทำได้ดีเท่าไหร่นะฮะ อย่าเชื่อที่น้าคุย อย่าเชื่อที่น้าเล่าให้ฟังนะครับ เราทดสอบด้วยเครื่องวัดนะครับสำหรับลูกค้าที่ walk in หน้าร้านนะครับน้าจะมีเครื่องวัดให้เลย ทดสอบด้วยตัวลูกค้าเอง ตัดสินใจลูกค้าเองเลยนะครับ นี่ฮะ บาร์หน้า สี่สิบ ประตู หกสิบ นะฮะ รอบคันที่เหลือเป็น หกสิบ ทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ บาร์หน้า สี่สิบ นะฮะ ฟังน้าเล่าไม่เท่ากับดูของจริงฮะ นี่ฮะ ทดสอบด้วยเครื่องวัดนะครับ นี่เป็นเครื่องวัดฟิล์มนะฮะ ทดสอบให้เห็นติดแล้วต้องดีจริงนะฮะ อ่ะ set zero ก่อน เป็นศูนย์ทั้งหมดก่อนนะครับ เสียบเข้าไปครับ นี่ฮะ อันแรกเลยนะฮะ แสงส่องผ่าน สิบเจ็ด นะฮะ ประมาณ ยี่สิบ เนี่ยฮะ ก็เทียบเท่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การรังสี ยู วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ความร้อน เก้าสิบเก้า นะฮะ ลดความร้อน ไอ อาร์ รวมอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะฮะ ท็อปสุดในรุ่นนะครับ ใครสนใจ Walk in ทดสอบหน้าร้านได้เลยนะครับ นะ มีเครื่องทดสอบให้ทดสอบด้วยตัวลูกค้าเองเลยนะครับ โอเคนะฮะ inbox มาสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับ โอเค คลิปนี้น่าลาไปก่อน สวัสดีครับ